โอ้ย สวัสดีค่ะ ทุเรียนพูใหญ่ๆ นะคะพี่น้อง โอ้ย อยากกินหยังก็ได้กินพี่น้อง เอามาโชว์นะคะ ทุเรียนพูบักใหญ่นะคะพี่น้อง นี่นะคะ กิโลละ 100 นะคะพี่น้อง ไข่นกกระทานะคะพี่น้อง โอ้โห เป็นตาน่าแซ่บบ่คะพี่น้องคะ ว่าซั่นว่า อยากกินหยังเขาก็ซื้อมาให้กินนะพี่น้อง กินอยู่สบายดีอยู่ผู้พี่น้อง <laughs> ฮ่าฮ่า ว่าแต่ว่า ของกินบ่อึดบ่อยากกลับไปเมืองไทยนะคะพี่น้อง โอ้ย นะคะพี่น้อง ไข่นกกระทาก็อยากได้กินนะคะพี่น้อง ไข่นกกระทานะคะพี่น้องคะ โอ้ย บรรยากาศเด้อซั่นว่า นี่ค่ะ ไปกินร้านอาหารนะคะพี่น้อง น้องเขยน้องสาวพาไปเลี้ยงนะคะ ส่งป้ากลับฝรั่งเศสนะคะ ไปครอบครัวคิดฮอดพวกเธอเด้อนะคะพี่น้องจ๋า ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะพี่น้อง น้องเขยก็น่าฮัก น้องสาวก็น่าฮัก หลานสาวก็น่าฮักนะคะพี่น้องค่ะ มีครอบครัวอบอุ่น เพิ่นป่วย เพิ่นกินตุยตุยตุยนะคะพี่น้อง อยากกินข้าวผัดปูนะคะพี่น้อง อยากกินข้าวผัดปูนะคะพี่น้อง สองหม้อนะคะ ซัดสองจาน โอ้ย พี่น้อง สมกับนางอยากนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นกินตุยตุยตุยนะ เพิ่นบ่ได้สน อยากกินหยังให้กินไปโลดนะคะพี่น้อง เพิ่นพากันกินนะคะพี่น้องนะ จะนั่งกินกันนะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ นะ กินแล้วก็ไปแซ่บ เห็นเขากินได้กินกันนะพี่น้อง อาหารอร่อยเด้อพี่น้อง สะพานปลา สะพานปลานะคะพี่น้อง อยู่อันบางแสนนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า บริการดีถูกใจนะคะพี่น้อง บริการดีคักนะจ๊ะ ว่าซั่นว่า ถูกใจบริการดีคักเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า กับข้าวกับน้ำนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นบริการให้ดีดีนะคะพี่น้อง นะจ๊ะ ว่าซั่นว่า บริการกินข้าวแซ่บ ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นใส่นะคะพี่น้องค่ะ อาหารนะคะพี่น้อง เพิ่นเสิร์ฟดีเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นนะ เสิร์ฟดีขนาดนะคะพี่น้อง น้องเขยก็น่าฮัก ย้านแต่ป้าบ่ได้กิน แกะกุ้งแกะนั่น โอ้ย นางนี่พี่น้อง เอาใจขนาดนะคะ น้องเขยน่าฮักนะ น้องเขยสองคนนี่ โอ้ย พี่น้อง น่าฮักนะคะพี่น้อง บ่เคยหยังค่ะ ตั้งแต่ใดแต่ใดมาแล้วเนาะพี่น้อง ว่าซั่นว่า ปูนะคะพี่น้อง ปูกล้ามใหญ่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ปูมีแต่สดๆ นะคะพี่น้องคะ เห็นบ่ แซ่บแซ่บพุ้น อาหารมีแต่อาหารอร่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาหารนะคะ อร่อยมากนะคะ อร่อย อร่อยมากนะคะพี่น้องค่ะ อาหารนะคะ กับข้าวก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง กับข้าวนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย บรรยากาศนะคะพี่น้อง หา ว่าซั่นพี่น้อง อีกโดนก็สิได้ไปหากันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่น ไปเทื่อหนึ่งก็บ่ค่าตั๋วเครื่องบินก็บ่แม่นถูกๆ นะคะพี่น้องค่ะ ไปเทื่อหนึ่งก็ปลูกบ้านได้เป็นหลังเด้อพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่น เดี๋ยวนี้ ปลูกบ้านไปได้เป็นหลังนะคะพี่น้อง 200,000 สิอยู่บ่ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่า ค่าตั๋วเครื่องบินแพงคักเนาะพี่น้องค่ะ หยังก็จะแกะให้กินพี่น้อง พี่น้อง กินปูกินปลานะคะพี่น้อง โอ้ย กับข้าวมีแต่แซ่บๆ เด้อพี่น้อง บ่สุดบรรยายนะคะ มันบ่เสียดายเงินนะคะพี่น้องค่ะ กับข้าวเพิ่นนะคะพี่น้อง กับข้าวแซ่บคักนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า กับบรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศแซ่บๆ นะคะพี่น้อง กับบรรยากาศ ว่าซั่น บรรยากาศลมพัดใกล้ริมทะเลนะคะพี่น้องค่ะ ริมทะเลติดหน้าแม่น้ำเด้อค่ะ ติดริมแม่น้ำ นั่งชมทะเลฟังเสียงคลื่นนะคะพี่น้อง นะคะ โอ้ย หลานสาวนะ เพิ่นผู้นั้นเพิ่นเรียน ม.เฮ็ดอุ้ยตุ้ยเพิ่นนะ ตัวน้อยๆ แต่ก่อนเป็นน้อยๆ ผอมๆ เด้อ อันป้าเพิ่นสิกดเป็นมะเร็งพุนหลายนะคะ เพิ่นให้กินพิซซ่า กินโน่นกินนี่ ว่าซั่นว่า คุณยายเด้อพี่น้อง ฝนหายาพากไม้มาต้มให้อาบ ว่าซั่นว่า เว้ย พี่น้อง ย้านหลานสาวเพิ่นผอมหลาย แต่ก่อนนางผอมเป็นแต่น้อยผอมๆ นะ เดี๋ยวนี้ตุ้ย อุ้มดุมสมบูรณ์นะคะพี่น้อง ป้าเพิ่นเลี้ยงดี ป้าเพิ่นเลี้ยงดีหลายนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า โอ้ กินนะคะ กินเสร็จแล้วก็สิไปส่งเพิ่นหอเด้อค่ะพี่น้อง ไปส่งเพิ่นหอแล้วก็สิกลับนะคะ เพิ่นเรียนอยู่ ม.บูรพานะคะพี่น้อง เรียนอยู่ ม.บูรพา โรงเรียนดังของอันชลบุรีนะคะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง โอ้ย คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดนะคะพี่น้อง คิดฮอดนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมโฆษณานะคะพี่น้องจ้า ว่าซั่นว่า นั่นจัน โอ้ย เบิ่งตาก็ลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตาเริ่มตาลายแล้วผู้เฒ่า ว่าซั่นว่า อบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะพี่น้อง มาก็เฮ็ดงานอยู่ที่ก็คิดฮอดนะคะพี่น้อง ต้องสู้กันไปนะคะพี่น้อง สู้กันไปนะคะ สู้กันไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า สู้กันไป เอาจนกันบ่ไหวพุ้นล่ะพี่น้องเว้ย ว่าซั่นว่า นี่นางกินเห็นบ่ กินข้าวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเนาะ กับข้าวพุ้นนะพี่น้อง ผัดอ่อมปลา ผัดนั่นนะคะพี่น้องพุ้น ยำมันไข่เยี่ยวม้านะคะพี่น้อง ยำไข่เยี่ยวม้านะคะ ยำมันนะคะ นี่หลานสาว น้องสาวหล่านะคะ มาอยู่กับอันลุงป้าเพิ่นนะคะพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่น กินแซ่บๆ ม่วนๆ ขอบคุณค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์